มิดครับ
ไปซื้อน้ำมัน ลบมาว่ารถจมเลย
บวมไปเบิดเลยพุ่น
บ่บวมทั้งผุนบ่บวม
เราถึงกระทั่งบ่บวม
มันเลยอยู่นี่
แต่ก็ว่าไง
โยนเลย
ไปกินมาใส่มา
มันบ่บวม
โอ้โหนี่มันแข็ง
สูบหัวก็เลยเลยเนี่ย
ก็เตือนเลยขาดตรวจ ดินสมองดินสมองเนี่ย
คือบ่ได้อยู่
โอ้ยอยู่เบิ่งลักษณะนี้
มันถอยไปแล้วนั่นเครื่องมันดับ
มันเบิดแห้ง
เบิดแห้ง
ถอยบ่ขึ้นดอก คางค้ำเนี่ย
มันมีความเบิด
ถอยได้ก็บ่ขึ้นดินนั่น มีแต่มุด
มันค้ำแห้ง
มันสิมุดไปเรื่อยนะ
มันสิมุดไปเรื่อย
มันสิมุดลงไปเรื่อย <laughs> มันบ่มีขึ้นนะดินแนวนี้
เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว
โอ้ย ต้องเอาแมคโครมายืนหน้าพุ้น
เขาหลอก เขาเคยหลอกบ่
เขาหลอกบ่เนี่ย
บ่เคยหลอกเลย
หลอก
บ่เคยหลอกเลยนะ
หลอก หลอกอยู่หน้าพยาบาลหลอก ว่าหลอก หลอกเด้อ
หน้าพยาบาลหลอก เรียบร้อยดี
มันรถเกี่ยวมาดึงก็บ่ขึ้น
บ่ขึ้นดอก <laughs> เบิ่ง ติดนำกันแท้ๆ
เดี๋ยวรถไปโก้นะ ไปโก้แล้วอยู่เดี๋ยวได้มา
ข้อกันตกเนี่ย
ทางดีๆ นี่เอาบักจกมาขุดออกก่อน อย่าให้มันดูด
บ่ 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 บ่ขุด
ฮะ
ขุดบ่ได้
แม่นบ่
บ่ขุดเอง
ขุดข้างรถไหม ขุดข้างแต่งทางดีๆ เด้ ว่าซั่นบ่ขึ้นเลยนี่ นี่มันดูดเด้นี่ มันดูดได้เบิดนี่ นี่จังซี่ ดูด
เครื่องมันยังในน้องจอเนาะ
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังไวปานนั้นดอก คันบ่จุ่มน้ำอีหลีเติบ
ปั๊มตัวลุงก็เป็นหยังดอกเนาะ ตัวเดิน
บ่มีปัญหา แช่น้ำก็ได้
เดินเป็นหยัง
เดี๋ยวเป็นหยัง
ว่าต้นอันลมตัวลม
แต่เครื่องนี่ รักษาเครื่องมันไว้ เครื่องอย่างเดียว ปั๊มจุ่มน้ำก็ได้
เออ มอเตอร์นั่นล่ะ
เตอร์บ่เป็นหยัง ตัวเทิงก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าสายพานถืกน้ำมันก็มื่นแน่เท่านั้นล่ะ
บ่ธรรมดา
วางแต่เครื่องอย่างเดียว
มันสิแล้วแล้วเด้นี่
บ่ได้ของ
ยังบ่หลายของเลย